สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันในชั่วโมงวิชาภาษาไทยเป็น อี พี ที่ สี่สิบหก แล้วนะคะ ในวันนี้นะคะครูจะมาทบทวนเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรสูงให้นะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนบอกพยัญชนะที่อยู่ในอักษรสูงได้ถูกต้องค่ะ ข้อที่สอง นักเรียนบอกเสียงวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง และข้อที่สาม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนค่ะ การผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะว่าอักษรสูงท่องว่าอะไรและมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อักษรสูงนะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะคะ ท่องว่า ท่องว่าอะไรคะนักเรียน ยังจำได้อยู่ไหม มาท่องพร้อมกันนะคะ ท่องว่านะคะ ไข่ ขวด ชิง ถุง ฐาน ผึ้ง ฝา สาร ฤาษี เสือ หีบค่ะ การผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะแบ่งเป็นการผันอักษรสูงคำเป็นนะคะ หลักการผันอักษรสูงคำเป็นมีดังนี้นะคะ อักษรสูงคำเป็นนะคะ เราจะผันได้แค่สามเสียงนะคะ คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวานะคะ ซึ่งรูปและเสียงจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ คำว่าค่านะคะ ครูให้คำว่าค่ามา เราจะมาหาว่าคำว่าค่าเนี่ยเป็นเสียงวรรณยุกต์ใดนะคะ เราสามารถผันได้สามเสียงใช่ไหมคะ เสียงเอกโทและจัตวา ดังนั้นเสียงสามัญผันไม่ได้นะคะ เสียงเอกผันได้ เสียงโทผันได้ เสียงตรีผันไม่ได้นะคะ เสียงจัตวาผันได้นะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะ สามัญเราผันไม่ได้นะคะ เสียงเอกผันได้ เสียงเอกเราใส่ไม้เอกนะคะ เสียงโทผันได้ เสียงโทใส่ไม้โทนะคะ เสียงตรีผันไม่ได้ค่ะ และเสียงจัตวานะคะ เสียงจัตวาเราจะไม่ใส่รูปวรรณยุกต์นะคะ คราวนี้เราก็สามารถตอบได้แล้วนะคะว่าคำว่าค่ามีเสียงวรรณยุกต์ใด คำว่าค่านะคะ อยู่ในช่องโท มีเสียงวรรณยุกต์โทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการผันวรรณยุกต์อักษรสูงที่เป็นคำตายนะคะ ถ้าเป็นอักษรสูงคำตายเราจะผันเพียงได้เพียงแค่สองเสียงเท่านั้นนะคะ ก็คือเสียงเอกและเสียงโท โดยมีรูปและเสียงดังนี้ค่ะ ยกตัวอย่างคำว่าขะนะคะ เราผันได้แค่สองเสียงคือเสียงเอกและเสียงโทนะคะ โดยเราจะใส่รูปวรรณยุกต์อย่างไรเรามาดูกันนะคะ เสียงสามัญเราผันไม่ได้นะคะ เสียงเอกไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ และเสียงโทใส่ไม้โทไว้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนตรีและจัตวาผันไม่ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์จึงเป็นเสียงเอกค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกทำกันพร้อมๆกันนะคะ ฝึกผันวรรณยุกต์อักษรสูงพร้อมกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งนะคะคำว่าเสื้อนะคะคำว่าเสื้อมาดูกันว่าเป็นอักษรอ่ะเป็นเสียงวรรณยุกต์ใดนะคะ คำว่าเสื้อนะคะเป็นอักษรสูงคำเป็นนะคะ ถ้าเป็นอักษรสูงคำเป็นสามารถผันได้สามเสียงนะคะ ก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวานะคะ ก็จะใส่รูปวรรณยุกต์ดังนี้นะคะ เสียงสามัญผันไม่ได้นะคะ เสียงเอกใส่ไม้เอก เสียงโทใส่ไม้โท เสียงตรีผันไม่ได้นะคะ และเสียงจัตวาไม่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ดังนั้นคำว่าเสื้อนะคะอยู่ในช่องเสียงโทนะคะ จึงตอบว่าเสียงโทนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าขาดนะคะคำว่าขาดเนี่ยสะกดด้วยแม่กดซึ่งอยู่ในกบฏจึงเป็นคำตาย ถ้าเป็นคำตายนะคะ เราจะผันได้แค่สองเสียงเท่านั้นก็คือเสียงเอกกับเสียงโทนะคะ เสียงสามัญผันไม่ได้นะคะ เสียงเอกนะคะจะไม่มีวรรณยุกต์และเสียงโทใส่เป็นไม้โทนะคะ ส่วนเสียงตรีและจัตวาผันไม่ได้นะคะ ดังนั้นคำว่าขาดนะคะคำว่าขาดอยู่ในช่องเอกจึงมีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงเอกนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าเข้าใจแล้ว เดี๋ยวครูให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองกันเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด แปด ข้อนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะบอกเสียงวรรณยุกต์ของคำที่ครูกำหนดให้นะคะ ว่าคำที่ครูกำหนดให้มีเสียงวรรณยุกต์ใดนะคะ อย่าลืมนะคะคำที่ครูกำหนดให้เป็นคำในอักษรสูงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้าอัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ